ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ fairy นะครับในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Playprint World นั่นเองหรือว่า Map Playprint World นั่นเอง วิธีการรับนะครับเราจะต้องเก็บสติกเกอร์นะครับที่เป็นออร่าสีแดงนะครับทั้งหมด 10 อันนั่นเอง ซึ่งเราจะเก็บแต่ละด่านนะครับทั้งหมด 2-3 อันนั่นเองนะครับด่านแรกก็ด่านนี้เลยโอเคนะครับเมื่อเรามาที่ด่านไดโนเสาร์แล้วเนี่ยให้ทุกคนตามผมมาได้เลยในด่านไดโนเสาร์นะครับเราจะต้องเก็บทั้งหมด 2 อันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับด่านต่อไปก็คือด่านทะเลนั่นเองนะครับซึ่งในด่านนี้นะครับเราจะต้องเก็บทั้งหมด 3 ชิ้นนั่นเองตามผมมาได้เลย ด่านต่อมานะครับก็คือด่านของเสือชีต้าหรือว่าแอฟริกาใต้แหละนะครับน่าจะประมาณนี้แหละเก็บทั้งหมด 2 อันนะครับ และด่านสุดท้ายนะครับจะเป็นด่านของ fairy นั่นเองนะครับก็ให้เข้าไปเลยด่านนี้นะครับเราจะต้องเก็บสติกเกอร์ทั้งหมด 3 ชิ้นนั่นเอง เมื่อเราเก็บครบ 10 อันเราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับวิธีการรับง่ายมากๆใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อคุณ discord แฟนเพจแล้วก็สกิงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเป็นราคาสุดท้ายเราจะมีคลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ